วันนี้ผมอยู่กับ Infinix Smart 6 Plus นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Infinix นะสำหรับรุ่นนี้ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 3,390 บาทนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นที่ราคาถูกมาก รุ่นนี้จุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของหน้าจอนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่มาก 6.82 นิ้วนะครับ เหมาะกับการดูคอนเทนต์มากๆเลย ถ้าหากว่าใครจะซื้อไปฝากคุณปู่คุณย่าตายายอะไรแบบนี้นะครับ เหมาะมากเพราะว่าหน้าจอใหญ่บิ๊กเบิ้ม และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Infinix Smart 6 Plus นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ครบทุกฟังก์ชันเลย แต่ก่อนที่จะมารับชมคลิปนะครับ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยละกันนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมรีวิวกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของการดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยทางแบรนด์ Infinix นะ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดเนี่ยมันจะเป็นงานหลังด้านจะเป็นงานพลาสติกนะครับ แต่ว่ารอบนี้ทางแบรนด์ Infinix คือทำมาดีมากทุกคน ด้านหลังเนี่ยเป็นงานพลาสติกก็จริงนะครับ แต่ว่าเขามีการเคลือบเงามาให้ใช้งานด้วยเห็นไหมเวลาโดนแสงนี่คือเงาวิบวับเลย แทบจะส่องเป็นกระจกได้เลยนะครับซึ่งสีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 สีด้วยกัน สีที่ผมถืออยู่นะครับเขาเรียกว่าสี Crystal Violet นะครับ ส่วนสีที่2เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะก็คือ Miracle Black นะครับ ส่วนสีที่3เนี่ยเขาเรียกว่าสี Tranquil Sea Blue นะครับอ่ะต้องบอกว่าสวยงามทั้ง 3 สีเลยนะ เวลาที่จับตัวเครื่องอะไรแบบเนี้ยมันให้ความรู้สึกว่าพรีเมียมนะครับในราคา 3,000 กว่าบาท ตัวเนี้ยถือว่าการดีไซน์สวยที่สุดแล้วโอเค เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันเลยทุกคนสำหรับ panel หน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับ สีสันความคมชัดประมาณนี้ทุกคน ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ 720 x 1640 นะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะครับ 6.82 นิ้ว นี่ใหญ่มากเลยค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับ อยู่ที่ 500 nit เลยนะ ส่วนถ้าใครเป็นแฟนของ Netflix นะครับ รุ่นนี้สามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L3 นะครับ หรือว่าความละเอียด HD นั่นเองครับ ส่วนสายโซเชียลชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวเนี่ยรุ่นนี้อัตรา refresh rate ของหน้าจอแน่นอนเราว่าราคานี้เป็นระดับเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ 60 Hz นั่นเอง ซึ่ง 60 Hz เนี่ยเวลาที่เราไถดูฟีดข่าวมันก็จะได้ประมาณนี้ครับ ส่วนการใช้งาน 2 หน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ไม่รองรับการใช้งาน 2 หน้าจอนะแล้วก็ไม่รองรับการโค้ดแอปด้วยนะครับ มาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับชิปเซตเนี่ยเลือกใช้เป็นของ MediaTek Helio G25 นะครับชิปเซตเนี่ยขนาดอยู่ที่ 12 นาโนเมตรนะการทำงานของ CPU สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core 8 หัวที่ว่าจะประกอบไปด้วย Cortex A55 ทั้ง 8 หัวเลย ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ PowerVR GE8320 นะครับเรามาดูกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับคะแนนรวมได้ไปทั้งสิ้น 112,668 คะแนนนะครับเป็นคะแนนของ CPU เนี่ย 33,281 คะแนนคะแนนของการ์ดจอจะอยู่ที่ 16,799 คะแนนถามว่ามันเร็วมันแรงหรือเปล่าต้องบอกว่า CPU ตัวนี้มันเป็น CPU ที่ระดับเริ่มต้นนะครับเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่าถ้าใครจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกมผมแนะนำว่าปรับต่ำหรือว่าปรับกลางเนี่ยน่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับผมไป test มาให้แล้วสำหรับเกม ROV นะครับเรามาดูกันที่การตั้งค่ากราฟิกกันหน่อยก็แล้วกันทุกคนสำหรับการแสดงผลเนี่ยผมเลือกมาที่สูงมากนะครับ Particle เนี่ยอยู่ที่สูงมากการตั้งค่าสนามรบเนี่ยผมเลือกอยู่ที่ระดับกลางนะครับซึ่งจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยถ้าช่วงยังไม่ชุลมุนนะช่วงเดินเนิบๆไปนิ่งๆอะไรแบบนี้ frame rate มันก็ร่วงอยู่ที่ประมาณ 44-45 แล้วทุกคนแต่ถ้าบอกว่าช่วงชุลมุนช่วงเข้าตีช่วง fight อะไรแบบนี้นะครับพบว่า frame rate เนี่ยร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 32-33 ประมาณนี้เลยนะนี่ขนาดแบบว่าปรับการตั้งค่าสนามรบเป็นแค่ระดับกลางนะครับ frame rate ก็ยังร่วงลงมาเยอะขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะให้ผมแนะนำนะสำหรับเกม ROV เนี่ยปรับกราฟิกแบบต่ำหรือปรับกลางๆทุกอย่างเนี่ยจะเหมาะเจาะกับรุ่นนี้มากที่สุดครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ RAM กับ ROM กันหน่อยนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 2 กิกนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ RAM 2 ทุกวันนี้มันพออยู่เหรอไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขามีฟังก์ชันขยาย RAM ด้วยนะครับนั่นก็คือ Extended RAM นั่นเองสามารถไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM ได้นะครับสามารถแปลงได้สูงสุดอยู่ที่2 กิกรวมกับ RAM เดิมอีกเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM ได้ถึง4 กิกด้วยกันและบางคนเนี่ยต้องสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่แล้วผมจะไปขยายแรมเนี่ยจะต้องเข้าไปที่การตั้งค่าตรงไหนเหรอจะต้องไปเซตค่าตรงไหนคือคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าทางโรงงานเนี่ยเขาเซตมาให้เรียบร้อยแล้วทุกคนไม่ต้องไปปรับการตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่64 กิกนะครับในเรทราคาประมาณ 3,000 ต้นๆเนี่ยผมว่า64 กิกให้มาค่อนข้างเยอะนะคือในเรทราคานี้ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นแบรนด์หลักเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัว RAM 2 ROM 32 เป็นส่วนใหญ่เลยนะหรืออย่างมากก็เป็นตัว RAM 3 ROM 32 นะครับแต่ว่าตัวนี้ได้ ROM มาที่ 64 ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าบอกว่าใครพื้นที่ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แน่นอนว่าทุกคนสามารถซื้อ Micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับสูงสุดอยู่ที่ 512 กิกเลยครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยรุ่นนี้คือดีมากนะครับ มาพร้อมกับ Android 12 เลยนะ ซึ่งถ้าเผื่อว่าเป็น rate ราคานี้นะครับ ส่วนใหญ่แบรนด์อื่นๆเนี่ยคุณจะได้เป็นแค่ Android 11 เท่านั้นเองนะ แต่ว่ารุ่นนี้ให้มาเป็น Android 12 เลย แต่ว่าเวอร์ชัน Android 12 เนี่ยสำหรับรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชัน Go Edition นะครับ ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน 10.6 นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยอาจจะให้ความละเอียดมาน้อยไปหน่อยนะครับ นั่นก็คือ 5 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ แต่ผมว่า 5 ล้านพิกเซลของเขาเนี่ยเวลาเซลฟี่ออกมาผมว่าถือว่าใช้ได้เลยนะ รุ่นนี้สามารถถ่ายได้ 2 แบบนะครับนั่นก็คือการถ่ายแบบปกติ ซึ่งการถ่ายแบบปกติเนี่ยคุณจะสามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นการถ่ายแบบ portrait หรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็คุณจะไม่สามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้นะครับ มาดูกันที่กล้องหลังกันหน่อยนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้กล้องหลังมีไม่ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของกล้องตัวที่2เนี่ยจะเป็นกล้อง AI Lens เดี๋ยวเรามาดูกันที่การถ่ายรูปกันหน่อยนะครับทุกคนว่ากล้องหลังของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเป็นการถ่ายพวกวิวทิวทัศน์นะครับ เป็นการถ่ายกลางแจ้งบอกได้เลยว่าสบายๆ เอาอยู่อย่างแน่นอนครับ สีสันความสว่างเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสและเหมือนจริงมากๆ แต่ถ้าบอกว่าคุณไปถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ แน่นอนว่าในเรื่องของความคมชัดเนี่ยมันอาจจะแล drop ลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วการถ่ายอาหารล่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยทุกคน ในเรื่องของสีสันนะครับ contrast ของสีเนี่ยมันอาจจะแลดูไม่ได้สดมากนะครับ ซึ่งสีสันเนี่ยจะเป็นออกแนวเหมือนจริงซะมากกว่า เดี๋ยวมาลองชมรูปถ่ายที่ผมไป test ด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกันครับ การถ่ายบุคคลเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับรุ่นนี้ถ้าเป็นการถ่ายบุคคลเนี่ยควรจะไปถ่ายในสถานที่ที่แสงเยอะๆนะครับ จะช่วยทำให้รูปถ่ายของเราเนี่ยมันมีความคมชัด มีความสว่างมากยิ่งขึ้นนะ แต่ถ้าบอกว่าไปถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ ต้องบอกว่ารูปถ่ายที่เราออกมานี่คือไม่สวยเลยนะครับ มันแลดูจะเป็นแบบมัวๆหน่อยมืดๆหน่อย ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีนะครับ มาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับในเรื่องของความคมชัดก็ถือว่าทำได้ตามราคานะครับ เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันหน่อย อันนี้จะเป็นวิดีโอกล้องหน้านะครับ 1080p 30 frame rate นะครับ สีสันความคมชัดประมาณนี้ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ส่วนวิดีโอกล้องหลังเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ แนะนำว่าในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยไปอยู่สถานที่ที่แบบว่าแสงเยอะๆ หรือว่าถ่ายกลางแจ้งเนี่ยรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนวิดีโอชัดมากมาชมคลิปกันครับ เทปวิดีโอนะครับ 1080p 30 frame rate นะฮะ นี่คือความละเอียดที่สามารถอัดได้สูงสุดนะ พอดีมากินข้าวนะครับบรรยากาศแบบว่าลูกทุ่งมากเลย เอามาดูนาข้าวกัน อันนี้นาข้าวนะครับ สีสันของวิดีโอนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ ย้อนแสงนะครับเนี่ยถือว่าชัดเจนดีทีเดียว ส่วนในเรื่องของ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ มา test กันในส่วนของงานลำโพงกันหน่อยนะครับ ทุกคนสำหรับรุ่นนี้ลำโพงจะมีตัวเดียวอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ระบบเสียงจะเป็นระบบเสียงแบบ DTS นะ ผมต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงมาประกอบคลิปหน่อยนะครับ ถ้าใครต้องการฟังเพลงเพราะๆแนวอะคูสติกกีตาร์ใสๆอะไรแบบเนี้ยอย่าลืมไปกดติดตามช่องนี้ได้นะ เสียงเพราะมากๆอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาลอง test กันหน่อย
นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป
โทนเสียงจะเป็นออกแหลมๆเบสบางมาก
เหมือนมันเป็นโยงใย ที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟั
เสียง คนร้องก็ค่อนข้างแบบออกแนวแหลมๆใสๆหน่อยนะ
เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ
อ่ะโอเคทุกคนในส่วนของงานลำโพงเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับ Infinix Smart 6 Plus นะครับสมาร์ทโฟนที่เป็นระดับเริ่มต้นราคาไม่แพงนะครับจุดเด่นก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าหน้าจอขนาดใหญ่มาก 6.82 นิ้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยถือว่าใช้ได้นะและถ้าหากว่าใครสนใจสินค้านะครับทุกคนสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยลิงก์จากทางแบรนด์ Infinix โดยตรงเนี่ยตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,099 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่กด Subscribe เนี่ยผมฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ